มีแค่เก้าสิบหกชิ้น
This is your champion.
Run fast, hit fast, win fast.
ข้อดีเดียวของกินไม่ทายคือส่ง ฟรี
Stay close.
นั่นแหละ
I'm the jump master.
โค้ดหมดแล้วด้วยห้าร้อยสามร้อยยังเหลือไหมเนี่ย
ชาร์จสามคนเลย
ใช่นี่พานี่ไงพาพี่เมย์สองไปลงไกล
<laughs>
ๆพาไปลงตรงนี้
There's a prime spot for mayhem.
ยี่เมย์หนึ่งกรุณากดลงให้ด้วยค่ะ
อ้าว
อ้าว
Hold on, fellas.
อุ้ยแล้วดูดิคนยังเต็ม
I never
อยู่เลยอะ
enemy over there. Beauty of a view, eh?
โอ้ย มีตีหนึ่งว่ะแต่ว่ามันลงนี่อ๋อ
Let's rock and roll. Well, that'd be an enemy.
ไม่มีใครลงนี่
That way, fellas. Move your butt.
สบายพี่เมย์สองสามารถช้อปปิ้ง
ไม่รู้โค้ดมันหมดหรือยังนะ ยังไม่เห็นอ่ะ
ลองกดกด
อืมต้องลองกดกดดู
เมื่อกี้พี่หนูก็บอกว่าทำไมหนูไม่ลงไปเอาข้าวมากินหนูเล่นจนหนูลืมเลยว่าหนูมีข้าวหนูมัวแต่กินแท้ตีนไก่อยู่นะ
Next ring's far.
<laughs>
แล้วก็แบบหิว หิวหิว
The ring's closing in one.
หิวหิว
We're not very close.
จริงๆคือมีข้าว
เนี่ยไฟหอเนี่ยโดดไปตรง
มีคนไหมเนี่ยตรงเราอ่ะไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
เอ
ไม่มีเลยอยู่อีกเมืองนึงเลย
Peacekeeper here.
มิวถ้าปากยังกิน
ว่า
โอ้เนี่ยไฟหอเนี่ย
อยู่มิวจะพูดว่าหิวไม่ได้
<laughs> มันไม่อิ่มเลยนะหากล่ะ
<laughs>
เออ
เขาเรียกว่าแทะเอามัน
จริงจริงจริง เนี่ยนอกจากตีนไก่หนูมีอีกอันหนึงที่หนูชอบด้วยนะเดี๋ยวค่อยส่งให้รอตีนไก่ใกล้ๆหมด
อะไรเนี่ย
รออีกนะ
เออมันชื่อว่าเป็นผักของจีนนะผักชื่อว่ากงไช่อะไรอย่าง
There is a new kill
เป็น
อื
leader.
ผักแบบ คล้ายๆ
ม
New kill leader.
ผักบุ้ง แต่กรอบกว่าอืมกรุบ
Watch for them.
อืม
กรุบอ่ะกินแบบแบบแล้วก็ปรุงรสกับพวกแบบผักไอเนี่ยเขาเรียกนะพริกเปรี้ยวๆอ่ะแบบพริกดองอ่ะก็คือแบบพี่เมย์สองก็คือด่ากูแล้วหนึ่งเพราะหิวอืม
<laughs>
เออก็คือแบบหิว
มิวอ่ะ
โอ้หิว
Ring's coming in.
มิวชอบเปรี้ยวๆเลยหล่อเลยเนาะ
อ่ะ ใช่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 
มาเลย
พี่เกลียด
แต่ว่าแต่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 ก่อนนะแต่ก่อนเป็นเด็กใช่ไหมก็กินได้ใช่ปะแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีผลเว้ย
<laughs> เออเดี๋ยวนี้ไม่เด็กแล้วอะ
เออใช่คือมันมีผลอย่างหนึ่งคือมันเขาบอกว่ามันความจริงความเปรี้ยวมันเป็นกรดใช่ไหมคือตอนเนี้ยถ้ากินเปรี้ยวอ่ะมันจะไปกัดตรงกระพุ้งแก้มอ่ะตรงตรงเหงือกอ่ะเออแล้วเวลาแบบกินไม่กินไม่เป็นอะไรแต่ว่าตอนที่ไปแปรงฟันอ่ะมันจะเจ็บอืมเหมือนมันแบบ
ไม่รู้ เหรอแต่
Attention.
อืมใช่มันไปกัดกับพุงแก้มกับไอ้นั่นน่ะเหงือกอ่ะ
ที่ถ้ากระพุ้งแก้ม ลอกอะของพี่ มันมันจะ
Check it out.
เป็นของเค็มมากกว่านะเพราะพี่ไม่
Care package coming in.
อืมของ
กินเปรี้ยว
เออพอหนูอะกินเปรี้ยวแล้วก็แบบจะแบบเสียวฟันนะแบบเวลาแปรงก็จะเจ็บๆนิดนึงประมาณแบบสองสามวันก็จะหายอืมคือกินแล้วก็ทรมานตัวเอง
อืม <laughs>
ก็อร่อยก็ไม่ได้สนใจตรงจุดนั้น
Optics here.
พี่ไม่กิน
Mid range.
เปลี่ยน
เปรี้ยวอย่างกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ใส่เลยน้ำส้มสายชูอะไรพวกเนี้ย
ถ้าที่เขาบอกว่าแบบพอแบบว่าเริ่มแก่ๆไปคนแก่ก็จะกินเปรี้ยวไม่ค่อยได้ต่อมรับรสมันจะแบบ
แล้วก็ ไม่ใช่พี่ตั้งแต่ เด็กแล้วอย่าว่าพี่
I could use that.
<laughs>
แก่สิ
ให้แก่ตั้งแต่เด็กนะหาก
<laughs>
ใช่ แต่คนอายุเยอะเขาจะแบบไม่ค่อยกินรสจัดเพราะว่าแบบว่าเวลากินต่อมรับรสมันแบบเซนซิทีฟ
อืม
ว่าก็ ว่า
ใช่เห
Sniper stock here.
เถิด
รอ
Level three.
เมสองว่าไง
ทำไมเราไม่เดิน
อะไรเหรอ
<laughs> เรื่องรสชาติเนี่ยเขาว่าเราเนี่ย
Evac tower.
เออ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเราให้พี่เมย์สองเนียน อยู่พี่เมย์สอง
Tossing out an evac tower.
บอกว่า
<laughs>
ตอนนี้เหรอตอนนี้เป็นนิ่วกินเค็มเยอะ
เออ
อ๋อ
อ่า
รส
แล้วดูเราสองคนดิอ๋อ
อ้าว <laughs>
โอ้ยเพิ่งรู้
ไปไหนกันล่
นึกว่านิ่ว
เออไปเออไม่รู้เห็นตามก็เลยตามมา
ะ
น่าจะไปยิงคนตรง นี้
Head that way, fellas.
แล้วหมิวทำไมไม่เรียกพี
อ๋อนิ่วคือเค็มเหรอ่
Careful.
กิน
Opening
อ๋อ
เค็มกับกินของพวกอ่าหน่อไม้พวกยศหน่อไม้ที่มีกรดอะไรนะ
เอ้า เมื่อกี้เลยที่บอกว่าพริกดอง
เอ
<laughs>
ที่มีกรด
เหมือน
กรดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพวกพวก
กรดยูริก
ชะอมอ่ะอ่าอ่าใช่ใช่ใช่แล้วมีช่วงหนึ่งกินหน่อไม้เยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อ อุ้ยความรู้ใหม่เพราะว่านึกว่านิ่วอ่ะก็คือรู้ว่าอ่ะนิ่วก็
The champion made a poor choice.
คือกินน้ำน้อย
Listen up, pups. We're too spread out.
นี่นี่
ได้ใช่น้ำหนึ่งน้ำน้อยด้วยแล้วก็ของพวกที่เป็นยศ
นี่เรา เราอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า
ยูริก
That way, fellas. Move your butt.
<laughs> ทำไมไปนอกวงอ่ะ
ตี้ ไม่คนอยู่นี่ เรา
That way, fellas.
ตี้ของเราคือตี้อะไรตี้แบบว่าหาหมอตี้เราอ่ะคือปรึกษาด้านสุขภาพค่ะ
เออ
<laughs>
เออก็คือแบ่งปันแชร์กันว่าใครมีโรคอะไรบ้าง
แต่พี่คือไม่กินอะไรทุกอย่างตามที่อย่างนั้นนะ
อ๋อ
คือไม่กินเค็มไม่กินหวานไม่กินจืด เอ้ยไม่ใช่
ไม่หนูจะเล่าว่า
กินธรรมดาธรรมดา
junk food พี่เมย์อะไม่ junk food พี่เมย์อะมันคือเค็มเว้ยมันคือเค็มมากด้วย junk food อะใช่ไหมบอกไปเลย
Got some
Backpack here.
ค่ะพี่เมย์สอง
materials.
Level two.
ไม่
ยืนยัน
กินอะไร
ไม่
ให้เขาเข้าใจเขาชอบเขาชอบกินพวกเอ่อ
อ่ะปกติกินอะไรอ่ะ
เค เอฟ ซี แล้วก็อะไรอีกนะพี่เมย์
เคเอฟซีมันไม่ได้เค็มขนาดนั้น
อ๋อไม่ใช่ เค็มความจริงเค
เค็มเนี้ยเค็มนะ
เอฟ ซี คือเค็มใช่เค
ไอเนี้ยอย่างเค็มเลยอ่ะวิงแซบอ่ะ
เอฟซีเค็มมากใช่ใช่แบบ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้กินนะวินแซบอะ
ไม่ต่อให้เป็นไก่ ให้เป็นไก่ ธรรมดายังไงก็เค็ม
Hostile over there.
อืม
อืม
Got some materials.
ใช่
เอ้ย
แล้วก็อะไรอีกนะลืมเชสเตอร์กิล
เชสเตอร์
คือพวกไก่ปรุงอ่ะเค็ม มันมาหาเราเปล่าวะ
Cloud over here.
ไม่รู้พี่ปลอดภัยอยู่
มันสแกนเจอเราไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่
เตรียมนะพี่เมย์ก็เตรียมเลยนิวหนูเป็นเบาหวานเป็นเพื่อนเอง
ฮะ พี่ก็ตรวจมาพี่ไม่มีเบาหวานนะ
เบาหวาน หนูก็ยังอย่าเริ่มอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เลย
เข้ามาแน่เจออ่ะ
อ่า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 
ไปแล้
วิ่ง
ว
เห็นไหมพี่เมย์หนูเคยบอกหลายรอบแล้วว่าให้อยู่ด้วยกันต้องพูดคำนี้อีกทีละครั้งพี่เมย์
หนีก่อน
เดี๋ยว
ถึงจะเข้าใจ
ไม่ใช่เราต้องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่อะไรล่ะก็หนูยังสบายดีเลย
เราต้องเข้าวงอ่ะ
โหไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงให้เราแป๊บนึง
<laughs>
มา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 
ยิงเลยยิงเลยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เดี๋ยวคุมไฟให้เดี๋ยวคุมไฟให้
เอาเลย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 
โดนโดนมีคนจะตายมีคนโดนล้มหนึ่ง
เอาล้มแล้วเหรอ
เฮ้ยตีซ้ายพี่เมย์ตีซ้ายตีซ้ายเล็ง
ตายละตายละ
มันขึ้นไปหาพี่เมย์สอง
โอ้ยมิวสุดยอดมิวสุดยอ
มัน มันขึ้นไปหาพี่เมย์สอง
ดมิวพี่กำลังหนี
มาแล้วเหรอ
เออยังยังแต่ตีซ้ายเล็งเราตีซ้ายมันเล็งเรา
อยู่ แต่เราต้องไปเก็บที่ที่หมิวทำร่วงก่อน
ใช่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  ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวนี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อน
นี่มันขึ้นข้างบนไอ้เหี้ย มันได้เก็บเพื่อนเปล่าวะเมื่อกี้หนูยังไม่ได้คิวเลยปะเออหนูยังไม่ได้
น่าจะเก็บนะ ได้
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
คิวเลย
ไม่ไม่มันตายแล้วนะไอตัวที่ล้มอ่ะใช่
อ๋อเหรอโอเคไอ้เหี้ยนี่ยิงอ่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวหมิวต้องรู้ไม่ใช่เหรอหมิวเป็นคนได้คิวว่า
หนูเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยแหละ
<laughs>
พี่เมย์ตี้ไอ้สองนั้นมันมาพี่
โอ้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 
แล้วจะไปไหนอ่ะ
มันกำลังจะมาที่เรา ก็ขึ้นไปตรงพี่เมย์ก่อนละกัน
อีแวกไหมอีแวกไหม
ยัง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 พี่ใจเย็น
โอ้ ไม่มีอ่ะ
พี่มีไงพี่มี
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใจเย็นได้ไหนอ่ะมันหนึ่งเหลือหนึ่งนาทีแล้วนะ ใจเย็นอีกเหรอ
โอ้โห
ไม่เราต้องไปแล้วนะหมิว
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาหาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
หมิวฮิวฮิวแล้วจะไปแล้วนะ
เออไปดิไปดิไปดิตั้งเลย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 
รอรอหมิวฮิวก่อนหมิวอยู่ข้างล่างไปแหละหมิวอยู่ข้างล่างไปแหละเพราะพี่ต้องอีแวกข้างล่างอยู่แล้ว
โอเคโอเคข้างหลังบ้านใช่ไหมนี่นี่ตรงนี้
โอเค นี่นี่ใช่ใช่ใช่
ไหนวะไปยังไงวะนะ
ไปอยู่ข้างๆหมิวอะไร
พี่แบกอยู่ไหนวะ
ทันไหม
อยู่ข้างๆหมิวอะ
ทัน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 พี่แบก
แล้วแล้วทำไมโอ้โหทำไมโดดไกลจังอะ
Let's go ไปด้วย ไปด้วย เฮ้ยหนูไม่ฆ่าไอ้เหี้ย
เอ้า
เดี๋ยวหมิวมันมันมันก็อันเดียวกันทำไมหมิวไม่ข้ามอ่ะ
ไม่ติดเอ้ย
Ten seconds.
เนี่ยพี่เมย์ตายแน่กูตายแน่
มันยิงกันอยู่อ่ะ น่าจะรอดอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เปิดท่อไปไหม
ตายแน่กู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 ตายแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดท่อไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
กลับมาละกลับมาละ
พี่เปิดท่ออ่ะ
ไปด้วย
<laughs>
เสาเดียวกันแน่ปะวะได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเหี้ยมันเล็งกูอีกแล้ววะไอ้เหี้ย
เอามันตีปะ โอ้ย
หมิวหมิวเกาะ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 พี่เอาเกาะ
เดี๋ยวจัดการให้
ไม่เป็นไร
เองละไม่ไปละ
พี่ว่าได้เอ้ยหนูว่าได้เฮ้ยพี่เมย์สีม่วงหนูอยากได้เอ้ยสีเหลืองหนูอยากได้
ยิงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่เมย์หนูแลกมาคืนหนูแลกมาคืน
ไหนวะ
นั่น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 อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น รอบนี้ไม่มีสไนอะเล่นด้วยไม่ได้
มานี่มานี่อ่ะอ่ะสไนไปอ่ะ
เอาเดี๋ยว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 ยิงไปเลยยิงไปเลยแม่นพอกันแม่นพอกัน
นี่นี่นี่ใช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 ่เอาสุดเล่นไปเลยเอาเลย
แม่นพอกัน เออใช่ใช่เล่นไปเลยแม่นเหมือนกัน
อ้ากะโหลกตามหนูไม่หยุดเลย
เอ อมันก็ตามพี่เหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
โอ้ยมันตามหลัง
ไปเลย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 
เออ
มีคนเดินตามมา
ไอ้
เอ้ยเดี๋ยวเรามีเราก็มีกะโหลกนี่หว่าเอ๊ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเออว่ามีกะโหลกนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกระโดดใครวะ
กะโหลกนั้น
<laughs>
ไอ้เหี้ยดูดิเกาะหายเลย
เราเราจะอยู่หรือเราจะไป
ไปไปไปก่อนไป ก่อนไปก่อน
Care package over there. Round three.
ไปก่อนไปตั้ง สติก่อน
Beginning ring countdown.
<laughs> บันเทิงแล้ว
Already inside.
จริง
เฮ้ย
ใช่แล้ว
โอ้มึงตามไม่เลิกเลยเหรอ
โดนโดนไปก่อนจะแตกโดนไปก่อนจะแตก
ทางว่ะอยู่ไหนวะเหี้ย เกาะแดงค่ะ
โอ้
แล้วกูเจอมึงนะ
I'm hurt. Using a Phoenix kit.
แล้วคือสโคปไม่มีอ่ะ
มันยังไม่กล้าเข้ามันยังไม่กล้าเข้า
เกาะแดงมันจะไม่กล้าเข้าได้ไง
ก็เนี่ยไม่งั้นมันก็ยังไม่เข้าเลยเนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อมันทำประตูรั้วพี่เมย์ มันทำประตูรั้วแต่มันจะใช้ประตูรั้ว ตัวขวาเจ็บตัวขวาเจ็บ ระวังนะไอ้รั้วอันนั้นน่ะที่เมย์มันยิงแรงขึ้นผ่านรั้ว
อ๋อ
ใช่มันจะเพิ่ม damage ให้คนที่ยิงผ่านรั้ว มันมาปะวะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
มาตลอดมันมาหนีปะเนี่ย
มันโดนมันโดนหลังมันโดนหลังมันโดนหลังอ่ะ
พี่เมย์หนูพี่เมย์หนูพี่เมย์ขอหนูอยากได้อันนี้อ่ะ
โดนหลังหรือเปล่าวะหรือตีเดียว ฮะอะไรวะ
หนูอยากได้ชิวกับแบตอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
Come on, stay on it. หมดตัว เตียง
พี่มีเมดคิกเอาป่ะ
Medkit here.
อ่ะ
ไม่เอา
<laughs>
หนูไม่เอา
ไปไหนอ่ะไม่เก็บเหรอ
อายุหนูอยู่ล่างสุด
อ๋อ นึกว่าใครอยู่ข้าง
ขึ้นไปไม่ได้
อ้าวหมิวก็ปีนขึ้นมาสิ
มาแล้วว้าวน้ำยำยำยำ
ไปไหนต่อดีอะ
เอ่อมีอีแบกอีกรอบไหม
อ่าตรงนี้ ตัวหนึ่ง
Might be something good that way.
มันถอยอะมันถอยมันไม่มาหาเราแล้วอะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกดผิดจอพับช่วยด้วยกดผิดจอ
Good. We're inside. Care package being delivered.
มันถอยอะมันไม่มาหาเราแล้ว
ช่วย ไอ้เหี้ยอยู่พับจอย
You hear that? Coming down.
แป๊บนึงจอเด้ง
อ้าวตายห่าแล้วจะโดนยิงไหมเนี่ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนดีอะคะ
เฮ้ย
เราต้องไป
วงอยู่ไหนวะเนี่ย มันล่องกลางเลยอะทุกคนต้องผ่านล่องนี้ว่ะ
หรือ หรือ เฮ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ถอยถอยหลัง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 ลงหลังลงหลัง
Need to recharge my shield.
อีแวกหรอ
Recharging my shield.
อีแวกหรอ
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนดีอะ อีแวกอะ
ต้องรีบคิดนะ
เอาไม่มีแล้วนี่หว่า
นับเวลาถอยหลังแล้วแต่ว่าอยู่ในวงนี่แหละ
ถ้าเราไป
ฝั่งซ้ายไม่มีหรอ
ถ้าเราไปทางเนี้ยก็คือจะไปหามันน่ะ
มันอยู่นี่
คือต้องดูวงก่อนน่ะ
ไอ้เหี้ยเราโดนลุ
Firing.
อ๋อวงอยู่ตรงนี้งั้นเราไม่ต้องไปแล้ว
มว่ะซ้ายก็ยิงขวาก็ยิง
วงอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องไป
ให้มันยิงกันก่อนไหม
ใช่ใช่ให้มันยิงก่อน
มันยิงจากเราอ่ะดูดิ
เหลือแต่หกตีอยู่อะ
ระวัง airdrop นะ
พี่ไม่มีไซลิงเลยอะ
หาชิวก่อนชิวก่อน
ประเด็นคงไม่ใช่แค่เพราะว่าแบบ location หรอกประเด็นคือของจะหมดเว้ย
ใช่
Optics here. Sniper.
อืม
We medkit here.
พี่ไม่มีไซลิงเลย <laughs> โอ้โหโคตรจนเลยตอนเนี้ย
Rings close with a minute to spare.
จริงแต่ไม่เป็นไรยังแบบหมอยังพออันนี้
โอ้ไม่เคยพกเลือดเลยอะมีแค่สองอันเนี้ย
เออไม่แต่หมอก็ยังแบบพอให้เราได้เลือด
อ่าโอเค ใช่ใช่เรามี med kit ไง
ที่รำคาญในธนูว่ะ
ฮ่าเอ้ยมึงยิงคนอื่นมึงดิวะ
ทำไมมันกัด จังวะไอตัวเนี้ย
Load's coming. Cover your stashes, eh?
ปลาตัวเนี้ย
Launching me knuckle cluster.
กำลังคิดอยู่วงต่อไปตรงตรงไหนตรงเนี้ยไปอยู่ที่มันอยู่เมื่อกี้เนี่ยจะดีหรือเปล่าอ่ะตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้เห รอ
What do you say we move here?
ใช่
มันยิงเรามันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ฝั่งตรงข้าม
Move there, team.
เอออยู่ตรงนี้ไหมแถวๆนี้
แต่มันอยู่ริมริมวงเราอ่ะเราอยู่ได้อยู่นะไปเถอะ
เอ้ยมันยิงกันอยู่
That way, fellas.
ใช้โอกาสนี้ หนี
Move your butt.
ใช่ใช่
เออใช่แถวโอกาสนี้หนีโอ้โหพี่เมย์ไปก่อนพี่
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยดีตรงเนี้ยดี
อืมกูหันมาก็คือพี่เมย์อยู่ตรงนั้นแล้ว
<laughs> ตรงนี้ดีอยู่เนี่ยหลบได้เออ
เออว่าเออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราโดนดันออกไปเราต้องไปไหนวะ
อ่ะเราไปไหนเราวงอยู่แค่เนี้ยเราจะไปไหนอีก <laughs> เราถนอมกระสุนนะไม่ยิงดีกว่า
นี่ปาระเบิดช่วย
เหลือ เนี่ยเหลือแค่เนี้ย
I need light ammo.
Launching me knuckle cluster.
น้องจะปาระเบิดช่วยตี
Knuckle cluster out.
โดนมีคนโดนมีคนโดน
อืมเหลือสี่ตีแล้วเหลือสี่ตีแล้ว
Kill leader. Kill leader.
ไม่ยิงหรอกเปลืองกระสุน
New kill leader.
เอ้ยนี่ นี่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 อยู่นี่อยู่
Eyes up over there.
นี่
New kill leader out there.
นี่เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
What a go-getter.
มัน
Reloading.
Target over there.
เนี่ยเนี่ยรู้กันอยู่เลย
พี่เมย์
Two other squads remain.
อะอะไรวะอ๋อเนี่ย
Forget that.
sniper กระสุน
ยิงเขากำลังจะตายมันไปมันกำลังจะไปช่วยเพื่อนมันอ๋อไม่ได้ไปช่วยมันไป
Joker there.
ยิง
Launching me knuckle cluster.
เอ้ยไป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 นี่เก็บกระสุน
โดนโดนโดน
อุ้ยอุ้ย
ไปด้วย
โดน
มันมันมันเหลือเหลือแค่สาม
ใช่ใช่ใช่เหลือแค่นี้ละ
Arc star going long.
เรามารอเรามารอรออยู่
Knuckle cluster firing.
โดนโดนโดนก่อแตกยิงต่อได้ยิงต่อได้ยิงเลยยิงเลยเจ็บตัวซ้ายเจ็บตัวตัวซ้ายไม่มีเกาะ
เฮ้ยดาวแล้วดาว แล้ว
We took out the kill leader.
ใช่ตัวซ้ายไม่มีเกาะ
One minute. Ring's pretty close.
ยิงมั่วซั่วไม่ได้ของไม่ค่อยมี <laughs> เราดักเราดักได้เราดัก
อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่มันยังอยู่ยังอยู่หมิวอย่าเข้าลึกเกิน
ตรงนี้
นี่หมิวมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่พี่เมย์ช่วยหน่อย
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วตัวหนึ่ง
หมอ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 พี่เมย์ไม่ต้องลุ้นขนาดนั้น มันยังอยู่หลายตัว มาแล้วน่ะอ้อมแล้วน่ะ
โอ้เรียบร้อย โหตี้อีนี่มันอยู่คนเดียวโหตี้เนี้ย
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรอะเหลือพี่เมย์ละ พี่เมย์เอาตัวหน้าก่อน ตัวโฟกัสหนูอยู่เอาตัวหน้าก่อนมันรุดมันรุดมันมันมันไม่ เพื่อน
Ten seconds to the ring.
พี่เมย์ยิงตัวหน้าก่อน
หมิวแต่พี่ไม่มีกระสุนเลยตอนเนี้ย
เอ้าพี่มีตั้งหลายกล่องตรงนี้เลยนะ
อ้าว เปลี่ยนปืนดิ
มันไม่มีกระสุนกันเลยเอาเชี่ยเอาขอเอลสตาร์
หนึ่งหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยหนึ่ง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 กันเลยอ่ะ
เออพี่เมย์แดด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  แดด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 
แดดแดดพี่รู้พี่รู้พี่รู้
สองหนึ่งนะสองหนึ่งนะ
จริงเหรอ
อืมฝั่งมันเหลือสอง
อ๋อ
แดดนะน่ะพี่เมย์เอาว่า สู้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  ลุ้นสัตว์
โอ้โห ได้ไงอะ โอ้โหเกือบตายแล้วอะเมื่อกี้เนี่ยนัดเดียวเองอะ
ลุ้นจริง
แม่นจริงแบบถืออันสุดท้ายโคตรเท่อะ บอกว่าเอายิงแม่ง
You are the Apex Champions.
ยาก
วันนี้เป็นวันที่ดีนะเพราะว่าฉันใส่ชุดสีทอง
<laughs>
ใช่เฮียโหดจัดโหดจัด โหดจัดโอ
โอ้โห
้